สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดิฉัน วาสนาดอกจัน จากมหาวิทยาลัยพะเยา ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ต่อสังคมรอบตัว ชราสุขใจสูงวัยแข็งแรง เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของผู้สูงอายุที่อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ซึ่งมีจำนวนกว่า แปดสิบ คนมารวมตัวกัน เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งการออกกำลังกาย และการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณะวันนี้นักข่าวพลเมือง สาขาวิชาการสื่อสารสื่อใหม่ มหาวิทยาลัยพะเยา ลงพื้นที่เรียนรู้กับผู้สูงอายุกลุ่มนี้ ติดตามจากรายงานค่ะ
เปิ้นว่าคนเฒ่ามาอยู่ในที่ที่อี้แล้วจิตใจจะดี เออ เราจะได้รู้อะหยังต่างต่าง เราอยู่บ้านมันจะเป็นโรคซึมเศร้า มาที่อี้ได้เปิดหูเปิดตาหันสิ่งต่างต่างหลายอย่าง ยะหื้อจิตใจคนเฒ่าสบายขึ้น
กันแก้วดวงมณี หนึ่งในนักเรียนของโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลดอกคำใต้ ดอนชัยพุทธศาสตร์ และสมาชิกคนอื่นๆ กำลังร่วมกันทำกิจกรรมก่อนเรียน เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าการฮอมบุญ เป็นการเก็บกวาดพัฒนาบริเวณรอบวัด เป็นอีกกิจกรรมอย่างหนึ่งของผู้สูงอายุตำบลดอกคำใต้ ที่เกิดจากการตระหนักถึงการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยมีการรวมตัวกันของผู้สูงอายุจำนวน เจ็ด หมู่บ้าน ในตำบลดอกคำใต้ มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด แปดสิบสอง คน นับว่าเป็นรุ่นที่สองของโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งนี้ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลดอกคำใต้ ตั้งอยู่ที่วัดดอนชัย บ้านสันจกปก อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพดี และได้รับความรู้ ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า ชราสุขใจ สูงวัยแข็งแรง
เราจะต้องการให้ นักเรียนผู้สูงอายุทุกคนนี่ที่มาร่วมเรียน ฮื้อมีกำลังวังชา สติปัญญา แก่กล้าในการเรียน ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ
สำหรับหลักสูตรการเรียนการสอนที่จะเน้นเป้าหมายในเรื่องของการมีความสุข พร้อมกับการมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีของผู้สูงอายุ ด้วยจุดแข็งของหลักสูตรนี้ก็คือความสุข ผู้สูงอายุที่มาเรียนที่นี่จะต้องมีความสุขมากกว่าผู้สูงอายุทั่วไปที่ไม่ได้มาเรียน
หลักสูตรของเราก่อนเนาะเป้าหมายหลักสูตรของเราในโรงเรียนผู้สูงอายุต่างจากโรงเรียนที่อื่น เราเน้นเรื่องของการมีความสุข ชราสุขใจสูงวัยแข็งแรงเนาะเป็นสโลแกนของเราก็คือว่ามาที่นี่แล้วเนี่ยร่างกายก็จะแข็งแรง แล้วก็จิตใจก็จะมีความสุขเบิกบาน อันนี้เป็นเป้าหมายของเราเนาะส่วนลักษณะของการเรียนการสอนหลักสูตรแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกจะเป็นเชิงวิชาการหน่อยก็คือเรื่องของความรู้ทางพระพุทธศาสนาทางสุขภาพ แล้วก็เติมสีสันด้วยของวิชาคอมพิวเตอร์กับภาษาอังกฤษเล็กๆน้อยๆเพื่อสร้างสีสันให้กับคนเฒ่านะครับ ส่วนในภาคบ่ายก็จะเป็นกิจกรรมที่สร้างความสุขทางใจก็คืออังกะลุงหรือดนตรีพวกนี้ครับจะเป็นการสร้างความสุขในภาคบ่าย แล้วก็จะไม่นานถึงบ่ายสองก็เลิกละแค่นั้นเอง
ปัจจุบันประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และคาดว่าภายใน สิบ ปีข้างหน้า ไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ การเตรียมพร้อมรับมือกับสังคมผู้สูงอายุ โดยการสร้างโรงเรียนผู้สูงอายุจึงเป็นก้าวแรกในการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ นักข่าวพลเมือง สาขาการสื่อสารสื่อใหม่ รายงาน ไม่เพียงแต่กลุ่มผู้สูงอายุเหล่านี้จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แต่สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้น คือการได้มาพบปะเรียนรู้ แลกเปลี่ยน พูดคุยซึ่งกันและกัน จึงทำให้พวกเขาคลายความเหงาลงไปได้บ้าง ท่านผู้ชมก็สามารถเป็นนักข่าวพลเมืองได้ โดยแชร์เรื่องราวของท่านมาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซน thaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า และตามช่องทางการสื่อสารนี้ค่ะเพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ